อ่ะแม่วิ่ง แม่วิ่ง น้องเข็นนะ ถ่ายมาเรื่อยๆเลย
แม่วิ่ง
โอ้แม่วิ่งอยู่ไงครับแม่วิ่งกับพี่โนนี่
แม่วิ่ง
วิ่งวิ่งแม่วิ่งแซงแล้วนะ
วิ่งหลัง
<laughs> เห็นพ่อไหม
เห็นพ่อ
ไปเร็วๆไปหาพ่อเลย
หาพ่อ
พักเบรกก่อน ต่อเลยครับไปหาพ่อเร็ว มามามาเร็ว
ลมแรงมาก ลมแรงมาก
ลมแรงมากพ่อเขาบอกลมแรงมาก
ลมแรงมาก
อ่ะแม่วิ่ง
ไป
ไปดูเสาเร็ว ดูเสาครับ ดูเสา
ลมแรงมาก
ลมแรงมาก
ลมแรงมาก ลมแรงมาก ลมแรงมาก ลมมาแม่ ลมมาแม่ ลมมา
พ่อพาลูกขึ้นก็ได้แล้วค่อยให้เขาหัดลงเอง
ไม่วิ่ง
เอาแม่วิ่งแม่วิ่งโอเค วิ่ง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  วิ่ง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 
ตามด้วย
วิ่ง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  โอ้พี่โนเก่งจังเลย
แม่วิ่ง
อุ๊